คลิปนี้ผมจะพาทุกคนขี่รถเล่นในจังหวัดหนองคาย หลังจากคลิปที่แล้วนะครับผมพาทุกคนมาเที่ยวทะเลบัวแดงนะครับในจังหวัดอุดรธานีไหนๆเราก็ใกล้จะกลับบ้านแล้วครับก็เลยพามาขี่รถเล่นในจังหวัดหนองคายกันก่อนเดินทางกลับบ้านนะครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมถูไถไบเวฟนะครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนนะไปที่ริมแม่น้ำโขงกันนะครับ ในจังหวัดหนองคายนะครับ ซึ่งผมน่าจะตรงไปที่อำเภอสังคม ผมจะไปที่วัดตากเสื้อใช่ไหมที่มีสกายวอล์กนะครับ แล้วก็มองเห็นวิวน้ำโขงเห็นประเทศลาวนะครับ ผมมาเคยเห็นภาพอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วผมอยากไปนะครับ มันเอารถไปถ่ายรูปกับหน้าผาเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปหาตรงนั้นนะครับ โอเค อยู่ห่างจากเราประมาณ 160 กว่าโลนะครับ ก็วันนี้มีเวลาอีก1วันนะครับ ที่เราจะอยู่โซนอีสานนะพรุ่งนี้เราต้องเดินทางกลับนะครับ เพื่อเราเตรียมทริปลงใต้นะครับ ตอนนี้ก็จะ9โมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเสร็จจากทริปนี้เราก็จะลงใต้กันต่อเนื่องเลย
164 กิโลนะครับ สู่วัดผาตากเสื้อ เมื่อกี้ที่ผมเปิดดูแมปคร่าวๆนะครับเดี๋ยวย้อน ดูภาพใหญ่นะครับ ก็คือมันให้วิ่งตรงไปเกือบถึงหนองคาย แล้วก็ตัดซ้ายออกที่ 211 แล้วก็ไปเลียบแม่น้ำโขงเนาะ
พี่ๆน้องๆหลายคนถามผมมาว่าจอนี้คือจออะไรนะครับ มันคือจอแสดงผล Motovision X1 มีกล้องด้วย ส่วนตัวของแผนที่นะครับจะเป็นแอป Amap ซึ่งโหลดลงโทรศัพท์ปุ๊บมันก็จะมาโชว์บนหน้าจอนี้เลย
คันนี้ยังไม่เคยวิ่งเลียบแม่น้ำโขงเลยมั้งเนี่ย นี่ไปวิ่งสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะฮะ ก็เท่ากับว่าทริปนี้เราวิ่งไปถึงหนองคายเลยเนาะอำเภอสังคมนะครับอยู่ตรงนั้นน่ะคันนี้เคยวิ่งเลียบแม่น้ำโขงอยู่ ตอนวิ่งจากบึงกาฬลงมาอุบลน่ะ อากาศยังหนาวอยู่แล้วเนี่ย ตอนนี้9โมงนะครับ เดี๋ยวเช็คจากล้อหน้าก่อน 22 องศา แต่เมื่อกี้ถ้าจอดเฉยๆแล้วแบบตากแดดนะ ร้อนมากเลย แต่พอขับรถปุ๊บเย็นเลย ก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะมุ่งหน้าออกไปที่ถนนใหญ่นะครับ ถนนมิตรภาพก่อนนะฮะ แล้วก็ไปวิ่งมิตรภาพต่อ ตอนนี้เรามาออกมิตรภาพแล้วนะครับ น้ำมันลงมา3ขีดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ น่าจะเติมแถวๆหนองคายนู่นเลย ได้อยู่ ไม่ก็ออกจากอุดรก็เติม ขออนุญาตเข้าพื้นที่อุดรธานีนะครับ ไม่ได้มาอุดรนานแล้วอ่ะ มีใครอยู่อุดรบ้างฮะ คอมเมนต์หน่อยนะครับ เดี๋ยวคืนนี้เราจะกลับมานอนอุดรนะครับ ก่อนพรุ่งนี้เราจะกลับกรุงเทพต่อนะครับ เดี๋ยวผมน่าจะทะลุเมืองไปเลยนะครับ วิ่งบนมิตรภาพนี่แหละ อ๋อ วันนี้วันจันทร์ วันทำงานวันแรกของปีนี้นะครับ รถน่าจะเยอะอยู่ 9:38นะครับอันนี้วงเวียนที่3ละในเมืองอุดรนะ อะไรอะตึกอะไรอะแลนด์มาร์ค ตึกแลนด์มาร์คอะไรเกี่ยวกับไอทีเหรอ เอาละครับหลุด จากอุดรมาละเดี๋ยวเราจะตรงสู่จังหวัดหนองคายต่อเลยนะครับ เติมน้ำมันแป๊บนึงนะครับมันเหลือ3ขีด เอาชัวร์ดีกว่าขี้เกียจลุ้นนะครับเพราะว่ารอบนี้ไม่ได้เอาถังสำรองมา ไปกันต่อถังเมื่อกี้เติมไป90 บาทนะครับ152 กิโลได้ค่าเฉลี่ยมา54 โลลิตรนะครับประหยัดมาก เอาเรื่องเอาเรื่อง เสียวมากไอ้รางรถไฟที่มันตัดขวางไง <laughs> เหลือ115 กิโลนะครับสู่อำเภอสังคมนะครับวัดผาตากเสื้อนะ ชิลมากวันนี้ไปเรื่อยๆเลยครับ หลายคนถามว่าแบกของหนักสั่นไหมนี่ครับ <laughs> ดุกดิกเลยฮะโอ้ชิวแตก จำได้ว่าโดนลูกตะกร้อ <laughs> กลับไปรอบนี้เปลี่ยนดีกว่ามันดูดิเดี๋ยวมันจะกินเนื้อเข้าไป ฝั่งขาเข้าอุดรมีมะพร้าวเผาวะ <laughs> อยากเอากลับบ้านจังเลย <laughs> นี่เราถึงป้ายหนองคายละเดี๋ยวขอแวะแป๊บนึงนะครับคันนี้เคยมาเที่ยวหนองคายอยู่รอบนึงนะตอนที่เรากลับมาจากเวียดนามอ่ะ หนองคายครับทุกคนหนองคาย เขาให้เลี้ยวไปทาง211นะครับไปทางท่าบ่อ ไปทางศรีเชียงใหม่ เหลือ79 กิโลนะครับถึงแล้วไม่รู้ว่าแถววัดจะมีร้านอาหารหรือเปล่า
เทพอะ
ครับมาจากกรุงเทพครับโอ้รถเท่มาก
จากกรุงเทพมาหนองคายแล้วก็จะไปโน่นน่ะ จะไป บ้านผือ
อ๋อครับ
พอดีไปพ่อหมดพอดีเลย
เอาไปหมดพอดี <laughs> ได้ไหมครับ
เดี๋ยวมีวิธีอยู่
<laughs> ครับ
พอดี
<laughs> ไฟหมด อ๋อต้องสตาร์ทเท้า เฟี้ยวจัง <laughs> บ้านผืออยู่ตรงไหนอ่ะผมไม่เคยได้ยินเลยนาเขาก็มาจากกรุงเทพมาหนองคาย เฟี้ยวมากติดแล้วติดแล้ว <laughs> เดินทางปลอดภัยนะครับ <laughs> แกอายุเยอะแล้วแบบยังขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวอยู่นะ เมื่อกี้ใช่นูโวป่ะผมไม่มั่นใจนะ น่าใช่ดิเมื่อกี้ไม่ได้สังเกต มีสตาร์ทเท้าน่าจะใช่นูโวนะทะเบียนแกสวยด้วย888โอ้โห พูดถึงทะเบียนเชอรี่ผมก็เปลี่ยนทะเบียนแล้วนะ จาก1743เป็น6399แล้วนะคันนี้ผลรวม45นะครับเลขดีมากหลังๆเริ่มมาเล่นตัวเลขแล้วนะครับ <laughs> ท่าบ่ออ๋อจำได้ว่า ตอนนั้นเคยเอาน้องโรสมานะครับแล้วก็ เลาะไปทาง เลียบโขงอะที่นี่แหละเออใช่ตอนนั้นมากับน้องออมนะครับที่มาจากเมืองเลยมาหนองคายเนี่ยจำได้ละจำได้ละ อ๋อที่นี่คือ อำเภอท่าบ่อนะครับ ตรงมานิดนึงก็ศรีเชียงใหม่แล้วก็น่าจะเป็นอำเภอสังคมนะครับเพราะว่าวัดอีก50โลเอง ตอนแรกจะเข้าปตท.มีก๋วยเตี๋ยวดักหน้ากินเตี๋ยวเลยแล้วกัน ว้าว ไม่เหมือนที่เชียงรายเลยอะแต่ว่าอันนี้อยู่หนองคายนะครับด้านหน้าคือประเทศลาวนะ แล้วก็แม่น้ำด้านหน้าก็คือแม่น้ำโขงนะครับตอนนี้เราวิ่งเลียบโขงอยู่นะ ดูสิดูสิ เราใกล้ถึงแล้วครับอีก14กิโล
จริงๆแล้วถนนเส้นนี้นะครับที่เราวิ่งอยู่เนี่ยมันสามารถเลียบแม่น้ำโขงไปจนถึงอำเภอเชียงคานในจังหวัดเลยได้เลยนะครับ
ผมทุกคนช่วงนี้แม่น้ำโขง น้ำใสอ่ะมันไม่ใช่น้ำป่าแล้วอ่ะ ช่วงมกรานะครับ นี่เราต้องเลี้ยวเข้าตรงนี้นะครับ วัดผาตากเสื้ออยากกินส้มตำจังเลยเดี๋ยวกลับเข้าไปในเมืองก่อน <laughs> ก็ตรงนี้จะอยู่ก่อนถึงสังคมประมาณ10 กิโลนะครับ ถ้าเรามาจากหนองคายนะ วัดผาตากเสื้อจากทางแยกเข้ามา6 กิโลนะครับ ก็จะขึ้นเขายาวๆเลย เอาละครับถึงรั้ววัดแล้ว โอ้ทางเขาทำใหม่นะครับ โห โอ้โหสวยมาก ถึงแล้วครับมุมนี้สวยมากเลย นี่ครับด้านหน้าคือแม่น้ำโขงนะ ฝั่งนู้นประเทศลาว นู่นครับฝั่งนู้นประเทศลาว วัดเข้าไปนิดเดียวถึงแล้วนะครับตรงนี้ก็คือบริเวณในวัดนะครับ ยังอยู่ในวัดอยู่ ถึงแล้วครับวัดน่าจะต้องตรงขึ้นไปตรงนู้น
ไปทุกคน เดี๋ยวเราไป ดูที่วัดกันดีกว่าไปชมวิวก่อนนะ ตรงนี้ร่มรื่นมากครับ ผมเห็นละมุมที่เขารถมาถ่ายก็คือตรงนี้แหละ ก็ฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงก็คือบ้านเรา ฝั่งขวาก็คือบ้านเขาตอนนี้แม่น้ำโขงก็ แห้งเป็นหย่อมๆทางจีนไม่ได้ปล่อยน้ำมาเพิ่มนะครับ ตามหน้านะครับฤดูแล้งก็ประมาณนี้แหละ หนาวไปแล้งนะครับก็จะเห็น เป็นเนินทรายอยู่กลางแม่น้ำนะครับ ถ้าคนชอบถ่ายรูปตรงนี้มี จุดถ่ายรูปนะครับตรงนี้เลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปในวัดต่อ ร่มรื่นมากครับที่นี่ ไปเดี๋ยวเราไปดูตรงสกายวอล์กนะครับที่นี่ก็จะมีไฮไลท์นะครับหรือว่าจุดเด่นอยู่ที่สกายวอล์กด้านหน้าเรานะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดู นี่ครับตรงนี้ ข้อควรรู้ก่อนขึ้น มาชมนะครับ ตรงเนี้ยคือเขาจะต้องใส่ถุงเท้าสีฟ้าเนี่ย เขาจะคิด คู่ละ20 บาทนะครับ เพื่อขึ้นไปเดินบนสกายวอล์กแต่ก็เป็นสกายวอล์กเล็กนะครับ ไม่ได้สกายวอล์กใหญ่นะ สั้นๆนิดเดียว
วัดผาตากเสื้อเป็นวัดสวยบนยอดเขาที่อยู่ในตำบลผาตั้งอำเภอสังคมในจังหวัดหนองคายซึ่งจะมีวิวทิวทัศน์ที่สามารถมองเห็นทั้งประเทศไทยและก็ประเทศลาวเพราะมีแม่น้ำโขงไหลคั่นและตัววัดเองนะครับกำลังเป็นที่นิยมมากนะครับเพราะว่ามีวิวอันสวยงามและมีสกายวอล์กกระจกใสรูปวงกลมนะครับจุดชมวิวตรงเนี้ยมันสามารถมองเห็นผาด้านล่างได้สามารถมองเห็นทั้งวิวประเทศไทยและก็วิวประเทศลาวได้ด้วยนะฮะ
ตรงนี้มันก็เหมือนเป็นผาตัดลงไปนะครับสำหรับสกายวอล์กถ้ามาตอนเช้าน่าจะสวยนะครับลุ้นทะเลหมอกได้อยู่ยิ่งหนาวๆช่วงเนี้ยอาจจะมีทะเลหมอกให้ชมนะเนี่ย เรามาบ่ายแล้วนะครับ ก็ ร้อนนะ
เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปที่ เมืองหนองคายก่อนนะ ก่อนถึงเมืองหนองคายเนี่ย มันจะมีจุดที่เราลงไปตรงแม่น้ำได้อยู่นะ เมื่อกี้เห็น ก่อนถึงวัดประมาณ10 กิโลนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปชมวิวแม่น้ำโขงกันไป ตรงวัดก็ประมาณนี้นะครับ มีจุดชมวิวหลายที่เลย ก็มีสกายวอล์กนะครับ ไปครับไปครับ ปลายทางวันนี้นะครับก็คือตัวเมืองอุดรนะ ตอนนี้อยากพาน้องเชอรี่ มาขี่รถเล่นแถวแม่น้ำโขงนะฮะ ไหนๆก็ มาแถวนี้แล้วนะฮะ น่าจะแถวๆนี้มั้งที่ เราจะ ลงไปข้างล่างนะครับ เพราะเนี่ยมันมีทางลงเลย นี่ครับแม่น้ำโขงแบบใกล้ๆชายแดนไทยลาวโซนนี้ที่ย้อนกลับมานิดนึงเนี่ยมันไม่ค่อยมีแก่งละแสดงว่าตรงนี้น้ำน่าจะลึกด้วยก็จะมีแก่งอยู่ตรงนู้นนะตรงกลางตรงนี้น่าจะลึกนะครับเป็นร่องน้ำนะน้ำไหลแรงมากตรงนี้ กว่าจะหาเจอ <laughs> ฝั่งตรงข้ามผมไม่แน่ใจว่าเป็นเมืองอะไรนะของเรานั่นนะครับก็มีรถวิ่งสัญจรอยู่นะครับเหมือนบ้านเราเลย แต่บ้านเขาจะวิ่งขวานะครับบ้านเราวิ่งเลนซ้ายนะฝากบรรยากาศตรงนี้ไว้นะครับ ด้านตรงข้ามนะครับเนี่ยตรงข้ามกับเราเลยคือนครหลวงเวียงจันทร์นะครับในประเทศลาวนะ ที่ด่านหนองคายอ่ะมันจะเป็น feel คล้ายๆแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ รอบนอกอ่ะประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าตรงกับ เวียงจันทร์จริงๆเลยก็จะอยู่ช่วงนี้แหละช่วงสีเชียงใหม่เนี่ยครับจะอยู่ตรงข้ามกับเวียงจันทร์เลยนะ เรากำลังมุ่งตรงสู่ตรงด่านพรมแดนหนองคายนะครับพาน้องลี่ ไปที่ด่านพรมแดนก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะมุ่งตรงเข้าอุดรกันต่อนะครับ นะครับจากตรงนี้หนองคายประมาณ20โลนะครับ เอาจริงอากาศก็ยังเย็นๆอยู่นะแต่ว่าแดดร้อนมากครับ ยังสู้ลมหนาวไม่ได้ <laughs> แต่เข้าไปมัดจำไว้ก่อนนะครับ <laughs> อนาคตเดี๋ยวพาน้องเชอรี่ออกไปเที่ยวข้างนอกอีกนะครับ โอ้โอ้โอ้ นี่ก็จะเป็นรถไทยที่จะออกด่านนะครับเหมือนด่านเนี่ยเขาทำใหม่นะครับเหมือนทำหลังคาเพิ่มนะ ดูใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะครับเพราะตอนแรกตรงนี้จะเป็นโล่งๆนะครับไม่มีหลังคาเลย จอดรถร่มๆสบายแล้วตอนนี้นะครับ เลี้ยวซ้ายไปทางหนองคายนะครับตอนนี้ผมจองที่พักที่อุดรไว้เรียบร้อยนะครับห่างจากตรงนี้น่าจะประมาณ 60-70 โลได้ประมาณเนี้ย
ห้องพักนี่ feel camping มากๆเลยครับ ชื่ออะไรนะ อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก <laughs> นี่ครับ เหมือน อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเหมือน feel camping อ่ะเดี๋ยวเราอันนี้เราได้ห้องนี้นะครับ650 บาทคืนนึง ก็มีมัดจำ300 350นะครับเป็น 1,100 เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาคืนให้ เดี๋ยวพาไปดูในห้องแป๊บนึง นี่ครับห้องน่ารักมาก โอเคเดี๋ยวเราพักผ่อนแป๊บหนึ่งนะครับสวัสดีตอนเช้าครับสรุปวันนี้หรือเมื่อคืนก็ไม่ได้ไปไหนเลยครับ ง่วงครับเดี๋ยววันนี้เราต้องยิงตรงกับกรุงเทพนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปเตรียมรถนะครับ เพื่อเดินทางลงใต้กันต่อก็เดี๋ยวมาดูว่าเราจะไปไหนนะครับก็จะเป็นคันที่หลายๆคนอยากชมมานานแล้วนะครับ XDV 750 นะ ไปเดี๋ยวเราเดินทางกลับกันดีกว่านะครับ ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงบ้านแล้วนะครับ จากอุดรนะ ยิงยาวรวดเดียว 8 ชั่วโมงนิดๆนะครับ 8 ชั่วโมง 8 นาทีเมื่อเราออกมา 8:40 นะครับ คราวนี้ 4:48 มันเหมือนจะไม่แรงนะ แต่มันก็ทำความเร็วได้ 100 110 120 นะ เดี๋ยวมาดูค่าน้ำมันรอบนี้กันดีกว่า ทริปนี้นะครับ น้องเชอรี่เนี่ยของผมวิ่งไปอุดรไปหนองคายนะครับ 1,409 โล เติมน้ำมันไป 850 บาทนะครับ ค่าเฉลี่ยอยู่ 53.15 โลลิตร เจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ขอพักผ่อนนะฮะ เตรียมเสื้อผ้าก่อนนะครับ เดี๋ยวเราออกต่อเนื่องกันเลยนะฮะ